เอ้ยแปดกับอะไรเนาะ
อ่า
แปดแปดกับสี่
ครับ เอ้ขวดน้ำนี่มีแปด
มันก็เฮ็ดให้คน
เออตัวนี้มีห้า
อันนี้มีห้า โลมากคือ
มันหาอยู่ใส่ สี่แม่นบ่
แปดกับห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้ามีห้า
เดี๋ยวเราไม่ดู
แปดกับห้าสิบสิบสามไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้า
สิบสาม
เออเออห้า
สิบสาม
โอ้ย
มากกว่าปะ
หนักเลยกว่า
มากกว่าสิบสองปะ
ละคือวันนี้คือเรื่อง
เอ้า
อ่าอันนี้มีแปดอันนี้มีห้าบ่แล้วคือที่มากกว่าคือสาม
อืม เออสิบสาม
เออมากกว่าคือสาม แล้วอันนี้ล่ะ มีกับมีกับป๋องน้ำหน่อยกว่าขวดน้ำก็คือห้า
อืม
อืมห้ากระป๋อง
อืม
แล้วมาที่เนี่ยเติมตัวเลขแสดงจำนวน ลงในช่องว่าง สิบมากกว่า อหยังล่ะยูสอง อัน
อีหยังอีหยัง
โอ้ย
ก็
เนี่ย
เรียนจบ
บวกใช้กันนี่แหละ
เอาบวกที่ละเอาบวกใช้ที่ละเอา
ตัวนี้แปดบวกเป็นสิบสามมันก็ มากกว่าสองกับ
เอาเอาบวกใช้เอาเลขไหนเอาเอาเลขไหนพอ
มากกว่าสอง
เลขไหน
มากกว่าสอง
เลขไหน
มากสิบมาก มากกว่า
สิบมากกว่า
<laughs> เลขไหนพอเลขไหน
ต้องอธิบายเลยว่า
มันอยู่สอง
<laughs> ยูสองคืออย่างนี้
มากกว่าอยู่สองก็เป็นสิบเอ็ด
<laughs> อ่ะ
อย่าตาย ก็สิบเอ็ดไง
สอนกันบ้านลูกเว้ย
ก็เป็นสิบเอ็ดไงมัน
การบ้านเด็กน้อยปหนึ่ง
ก็เขียนสิบเอ็ดลงเอาสิบเอ็ดลงเอา
ก็
บ่มีงานเดี๋ยว
มันเป็นสิบสามใช่ไหม
เยอะเดี๋ยว
มากกว่าสอง
คอยบอกงู
ตัวนี้สิบสาม
มากกว่าสิบอยู่สอง
สิบมาก
มากกว่าสิบอยู่สอง
ตัวนี้เป็นสิบสามเนี่ย
เออเออ
ตัวนี้ร่วมร่วมนี่มันสิบสามเดี๋ยว
มันมัน
แม่นบ่
เข้าใจป่ะ
มันถามว่ายังก่อนเออเติม
นี่มันเอาภาพตัวนี้มาร่วมเป็นสิบสาม
ไอ้โจทย์
อ่า
สิบสามสิบ
โจทย์ไอ้เมืองเมืองเมืองหัวมันยังไง
แปด
เอาไป
เติม
แปด
เอาไปเศร้าหน่อย
เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่าง เติมตัวเลขแสดงจำนวนคืออะไร
อันไหนนี่ก็จำนวนไงเนี่ย
มันบอก มันบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่าง
เราก็รวมไป
แมนบอก
ค่ะ
แจ้งเหตุแจ้งเหตุ
สิบมากกว่า สิบอย่างวะสิบมากกว่า แล้วมันอยู่สองเขาบอกอยู่สอง มันมันมันมีปัญหาเขาบอกอยู่สองอ่ะกล้องผู้ใดนี่
อืม
เออ
มันมีอยู่สองไง
เออ สิบมากกว่าสอง
เราก็เติมแปดเข้าไป
เออแปดถ้าแปดไม่ใช่เป็นสิบ
เป็นสิบเราก็ต้องเติมเก้าให้มันมากกว่าสิบ
แม่นบ่
เนาะ
ขอให้มันมากกว่าสิบไม่ใช่
โอ้สิบมากกว่าอยู่สองสิบมากกว่าอยู่สองก็ต้องโอ้ย
เติม เติมสิบอ่ะ
อืมอืมบ่แม่นสิบมากกว่าอยู่สอง
เออ
ก็ต้องเป็นสิบสองแม่นบ่
สิบมากกว่า
เอ้าสิบมากกว่าอยู่สองดิ สิบมากกว่าอยู่สองมันว่ามากกว่าบ่ สิบมากกว่าอยู่สอง สิบมากกว่า แล้วก็อยู่สองมันมันมันเนี่ยนี่นี่
ตกลงเริ่มศิสลาเริ่มสิโง่
อัปเดตอัปเดตล่าสุด
มากกว่า ไอ้นี่
บ่แม่นบ่แม่นเติมเติมเลขสิบบ่ได้
มาก
บ่แม่นบ่แม่นหมายถึงว่าโจทย์มัน
เออเออสิบมากกว่าอยู่
เอ่อเติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่างมันว่า
อืม
สิบมากกว่า อ้าวแล้วเรื่องสี่ตอบยัง
สิบมากกว่า สิบมากกว่า มัน มันบ่น่ายากเด้
เอาที่ละ
บ่ก่อนสิว่า ขันเติม สิบ สิบสิบตัวนี้
มันบ่เป็นสิบ
บ่มากกว่าอยู่สองสิบสองบ่
บ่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 เออขอขึ้นมาสิบสองบ่มากกว่าอยู่สอง
เออมากกว่าอยู่สองก็ถึงสิบสอง
เออ อันนี้ก็ต้องเป็นสิบสาม
ครับบาได้เป็นเนาะได้บอล
แต่ว่า
เออตัวนี้ก็ต้องสิบคือกันเด้อบัดนี้สองข้อนี้
อันนี้อันนี้สิบอันนี้ต้องเป็นสิบสองอันนี้สิบสามมันอยู่สามนี่
คำว่ามากกว่าอยู่สาม อ่าก็แม่นก็ต้องต้องเติมสิบสิบ
เออ
ตัวนี้น้อยกว่าแม่นแม่น แม่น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 เพิ่นพอมันสิมันมีมันมีมากกว่ามันก็มีน้อยกว่าอยู่
แม่นบ่ อืม แม่นบ่ จะว่าแม่นบ่
คิดว่า เด้อถ้าต้องมึงขออื่นนำ
เออ
ขอหาบัดนี้ มากกว่าแปดอยู่สาม
มาก็เออเออเออ
แม่นแม่น เอ้ยเอ้ยบ่ได้แล้วน้อยน้อยกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมากกว่าแม่นแม่นมากกว่า
เออแม่นแม่นแม่น
มากกว่าแม่นแม่น
ต้องแม่นต้องแม่น นี่นี่นี่ นี่เก็บไปหูแล้วไปหูแล้ว มันไม่ได้บอกมันคนละข้อนี่ ข้อสองกับข้อสามนี่มันเข้าไปเอาตัวนี้มันรวมใช่มัน
บ่
เออ
ผู้ใดบอกเจ้า
บ่ได้บอกเลยคอยหู้เองคอยนี่อ่ะ คือสิบมากกว่าอยู่สองมันก็ต้องเป็นสิบสองไง
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นสิบสาม สิบหกหน่อยกว่าอยู่สอง
อ่าตรงสิบสี่
ห้า สิบหกลบสอง
สิบสี่
สิบหกลบสองเป็นสิบสี่
สิบสี่ครับ
สิบเก้า
สิบเจ็ด
มากกว่าอยู่สาม
อืมสิบเจ็ดสี่เป็นสิบเจ็ด
อ่า นี่แหละ
เอาแม่น้องเพชรน้องมิว
แมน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 นี่ดอก
นี่แหละไม่ต้องนี่แหละ
แมนแมน
แม่นบ่คันร้านสอบตกมูเจ้า
แม่งเอ้ยการบ้านปหนึ่งมามา
ร้านสอบตก
มากกว่าแปด
นี่มานี่
การบ้านบ่หนึ่ง อธิบายร้านฟัง
เสื้อ เสื้อน่ะ
แมนแมนแมนหูแล้วหูแล้ว
อาโจทย์อาโจทย์ไหมอาโจทย์ไหม อาโจทย์อาโจทย์ก่อน
เอ้าฮะ
เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่าง
อืม
สิบมากกว่า อ่ามากเอ่อสิบมากกว่าอันนี้ต้องเป็นสิบสองเขียนสิบสองใช่
สอง
สิบสอง
ตัวไหนได้เนาะสิบสอง นั่นว่ะ
ตัวนี้เขียนสิบสามใช่ สิบสามสิบมากกว่าสิบสามโอเค อันสิบหกหน่อยกว่านี่คือตัวไหนปะ
ยัง
สิบสองสิบสี่ป่ะสิบสี่
ยัง มากกว่าสองสี่เนาะ
สิบสี่สิบสี่
คันร้านคันร้านสอบตกมูเจ้ามีความผิด
กูตรวจพิษเบิดปฏิ
สิบเก้ามากกว่าอยู่สาม
กากบาทเรียกเลยดิกูตรวจ
เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ยาคุมหลายอุ้ยผม
แต่กูแต่กูถามเหตุผลจะโทรมา
ไม่ใช่แล้วบ่ สอง อ่า
อ้าว
มากกว่าอยู่อะไรวะ
มากมากกว่าแปดอยู่สาม
มากกว่าแปดอยู่สามมากกว่า
กระนำไปที่หลอด
สิบเอ็ด
แปดอยู่
แปดเก้าเจ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดสิบเอ็ดเขียนสิบเอ็ดใส่
อ่
อ่า
เอ๊ะบุญมาห้องมันจะยิงไงเนาะ
มากกว่าสิบสองอยู่สอง
สิบสี่
สิบสี่ไปเขียนไป
สอนหลานถือ
อย่าไป
ถือว่าเนาะสอนหลานน่ะ
อย่าไป
มากกว่าสิบห้าอยู่สี่
สิบเก้า
ทานถือกันว่า
สิบเก้าเขียนไป
รอบใหม่มาเลย
สอนหลานเอา
อ่า
อ่ามากกว่าเก้าอยู่สอง
นานะอย่างดังสอนหลานน่ะนะ
สิบเอ็ด
โอ้ยน้อยน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้อยน้อยน้อยกว่า
น้อยกว่าเก้าอยู่สอง
อ่านอ่านนี่ดีอ่านนี่ดี
เจ็ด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 
น้อยกว่าเก้าอยู่สอง
เรื่อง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 ที่ขอพิษแหละ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด
สอนหลานเข้าไป
โอเคถูกต้อง
โอ้ยกูตกใจ
กูเรียนมามัน
ตกใจ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยมีอีกเล่มนึง
อะไร
โอ้ขอลองพ่อเถอะ พอแล้ว
โอ้โลกเนี่ยมึงอยู่
พอแล้วยอมแล้ว
คนไหนเราสับสน